สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาต่อน้ำนะครับสำหรับต้นทุเรียนผมนะที่ผมได้ปลูกไปประมาณวันสองวันเลยนะที่ผมยังไม่ได้ต่อน้ำเลยนะปกตินะครับถ้าเออจะให้ดีคือต้องทำระบบน้ำก่อนนะครับแล้วค่อยปลูกต้นทุเรียนนะครับผมแต่นี่ผมเออลัดขั้นตอนไปหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะต้นทุเรียนผมก็ยังช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนนะต้นดินมันก็ยังมีความชุ่มชื้นอยู่นะครับผมมาวันนี้ผมจะพามาต่อนะมาเลยนี่นะครับอันนี้ผมได้ใส่สามทางเลยนะ สามทางแล้วต่อไปต้นทุเรียนผมอยู่นู่นนะครับผมวันนี้นะครับผมจะใส่แค่หนึ่งหัวนะหนึ่งต้นต่อหนึ่งหัวนะครับที่จริงผมก็ไม่เอ่อไม่อยากใส่แค่หัวเดียวนะครับที่จริงมันก็น่าจะใส่สองหัวนะหนึ่งต้นสองหัวนะแต่ผมคิดว่าต้นทุเรียนผมยังเล็กอยู่น่าจะยังไม่ต้องการน้ำอะไรมากนะผมก็เลยเออเอาแค่นี้ก่อนนะเอาเอาแค่หัวเดียวก่อนนะครับนะอาศัยระยะเวลาที่เปิดน้ำนานขึ้นนะครับนะมาเลยก็ห่างจากต้นมาดูครับก็ผมจะห่างจากต้นประมาณเมตรหนึ่งนะช่วงนี้หัวสปริงเกอร์ผมก็จะอยู่ประมาณนี้นะก็ห่างประมาณเมตรหนึ่งมาดูครับผมได้ระยะแล้วก็ตัดเลยนะ ท่อเมนผมจะทากาวนะส่วนท่อที่แบบขึ้นไปหัวสปริงเกอร์ผมจะไม่ทานะครับเพราะว่าจุดนั้นมันเป็นมันมันแตกบ่อยผมก็เลยไม่ไม่ทานะครับ